สวัสดีคุณครูโรงเรียนบ้านพุบอนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางที่จะทำให้คุณครูนั้นสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาได้นะครับ ซึ่งการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษานั้นก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวทางให้กับคุณครูทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นะครับ การทำกิจกรรมหรือว่าการดำเนินการตามโครงการต่างๆนะครับ สามารถใช้รูปแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษานะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วย 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือ flowchart นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนนะครับ แล้วก็รูปแบบในการพัฒนาคุณภาพของนวัตกรรมนะครับ ซึ่งนวัตกรรมของเรานั้นก็จะอยู่ในรูปของโมเดลในการจัดการเรียนรู้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือ QSC Model นะครับ การพัฒนาความรู้และทักษะเรื่องกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ อยากจะมาแนะนำให้คุณครูได้ดำเนินการนะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็อย่างที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นนะครับว่าการดำเนินการจัดทำในเรื่องของโมเดลนั้นนะครับ สามารถดำเนินการได้ทั้งในส่วนของการจัดการเรียนรู้หรือว่าโครงการหรือว่ากิจกรรมก็ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับจัดทำโมเดลได้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการพัฒนาก็เรียงลำดับขั้นตอนตาม flowchart นี้เลยครับ ไม่ยากเลยครับผม สำหรับโรงเรียนบ้านพุบอนของเรานะครับ เพื่อให้การขับเคลื่อนนั้นนะครับ เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมจึงคิดว่านะครับ ในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ของเรานั้นนะครับหนึ่งวิธีการนะครับ ก็ให้คุณครูใช้ Project Based Learning หรือว่าการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานเนี่ยเป็นหลักในการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็คุณครูอาจจะสอดแทรกนะครับ การสอนด้วยวิธีการอื่นได้นะครับ แต่เราจะใช้ Project Based Learning เป็นหลักในการจัดการเรียนรู้ทางระบบครับผม สไลด์นี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของโมเดลนะครับ ซึ่งครูจะเห็นว่าไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่มีการบูรณาการวิธีการสอนนะครับ 3 วิธีนะครับ ตัว Q ก็คือมาจากวิธีการการใช้คำถามนะครับ ตัว C นะครับก็คือการแบ่งกลุ่มทำงาน แล้วก็ตัว S ก็คือสถานการณ์เป็นฐานนะครับ ซึ่งพอเรามีการบูรณาการวิธีการสอนนะครับ 2 วิธี 3 วิธีหรือว่ามากกว่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะมาเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ของเราได้นะครับ ซึ่งครูจะเห็นว่าไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่ครูก็ควรจะเลือกวิธีการที่มันมีความสอดคล้องกัน หรือว่าเป็นวิธีที่คุณครูถนัด แล้วก็เหมาะสมกับเนื้อหานะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อที่จะทำให้ครู เข้าใจนะครับ แล้วก็มองภาพออกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเราจะมีการสร้างโมเดลนะครับ ไม่บังคับนะครับว่าจะต้องมี3ช่อง 4 ช่องหรือว่า 5 ช่องนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับจำนวนช่องก็คืออาจจะใส่ออกวิธีการสอน หรือว่าจะใส่แหล่งเรียนรู้ก็ได้นะครับ ชื่อโมเดลนะครับ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าเพื่อพัฒนาอะไรนะครับ แต่หนึ่งวิธีการนะครับที่เราตกลงกันแล้วนะครับว่าเราจะใช้เหมือนกันนะครับก็คือ Project Based Learning นะครับก็คือเราจะขับเคลื่อนด้วยวิธีการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐานนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ คุณครูก็เลือกวิธีการสอน หรือว่าอาจจะเลือกแหล่งเรียนรู้ก็ได้นะครับ แหล่งเรียนรู้อาจจะเป็น Science Math นะครับหรือว่า Project 14 ก็ได้นะครับ มีให้คุณครูเลือกเยอะเลย เห็นไหมครับว่าไม่ยากนะครับ
การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน เป็นเทคนิคการสอนที่กระตุ้นให้ผู้เรียนทำงานร่วมกับผู้อื่น และเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ จนกระทั่งได้คำตอบที่ผู้เรียนอยากรู้หรือสงสัย สนับสนุนให้ผู้เรียนเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับสิ่งที่กำลังเรียนรู้ และบูรณาการความรู้จากศาสตร์ต่างๆ กับชีวิตจริง เพื่อสังเคราะห์เป็นองค์ความรู้ของตนเองจากรูปธรรมเป็นนามธรรม ทั้งนี้การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ยังกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา คิดพิพากษ์และคิดรับผิดชอบต่อความสำเร็จของส่วนรวม การจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 1 การวางแผนโครงงาน 1. ผู้สอนชี้แจงวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ลักษณะกิจกรรม ขั้นตอนการทำโครงงาน เกณฑ์การให้คะแนนรายบุคคล หรือรายกลุ่ม และซักถามความเข้าใจของผู้เรียน 2. ผู้สอนให้ผู้เรียนเข้ากลุ่มย่อยใน Channel ที่กำหนดไว้ เพื่อร่วมกันวางแผนการทำโครงงาน โดยต้องบันทึกการประชุมกลุ่มตลอดระยะเวลาการวางแผน และผู้สอนต้องเข้าไปให้ข้อสังเกตหรือคำแนะนำเมื่อผู้เรียนต้องการหรือความจำเป็น 3. ผู้สอนให้ผู้เรียนศึกษาความเป็นไปได้ในการทำโครงงาน ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงาน และจัดทำเป็นข้อเสนอโครงงาน 4. ผู้สอนให้ผู้เรียนนำเสนอข้อเสนอโครงงาน โดยชี้แจงกติกาการนำเสนอ ลำดับการนำเสนอ ระยะเวลาในการนำเสนอ จากนั้นผู้สอนและผู้เรียนกลุ่มอื่นๆ ต้องร่วมให้ข้อมูลป้อนกลับแก่ข้อเสนอโครงงานนั้น 5. ผู้สอนให้ผู้เรียนปรับปรุงข้อเสนอโครงงานตามข้อมูลป้อนกลับที่ได้รับ ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินโครงงาน 1. ผู้สอนให้ผู้เรียนเริ่มดำเนินโครงงานตามที่กำหนดไว้ โดยบันทึกข้อมูลและเหตุการณ์สำคัญในแบบรายงานตนเองที่เกิดขึ้นในทุกขั้นตอน โดยผู้สอนควรเน้นย้ำกับผู้เรียนว่า การบันทึกการปฏิบัตินี้จะเอื้อให้ผู้เรียนได้ตรวจสอบความคิด ติดตามงาน และฝึกแก้ปัญหาจากผลของการติดตามงานนั้นๆ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดแรงจูงใจและผูกพันกับการทำโครงงานอย่างต่อเนื่อง 2. ผู้สอนให้ผู้เรียนรายงานความก้าวหน้าในการทำโครงงานตามช่วงเวลาที่กำหนด และให้คำแนะนำปรึกษา หรือเสนอแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมเมื่อผู้เรียนต้องการ 3. ผู้สอนกระตุ้นเตือนเกี่ยวกับกำหนดการรายงานความก้าวหน้า หรือการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการทำโครงงาน หรือการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำโครงงาน หรือให้การเสริมแรงตามความสมควรผ่านไลน์กลุ่มหรือ Channel กลุ่มย่อยของผู้เรียนที่กำหนดไว้ 4. ผู้สอนให้ผู้เรียนรวบรวมและสรุปผลการปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน และเตรียมนำเสนอโครงงาน โดยผู้สอนอาจมอบหมายให้ผู้เรียนจัดทำ Storyboard หรือร่างรายงานฉบับสมบูรณ์ เพื่อให้ผู้สอนและผู้เรียนกลุ่มอื่นๆ พิจารณาและให้ข้อมูลป้อนกลับก่อนได้ ขั้นตอนที่ 3 การนำเสนอโครงงาน 1. ผู้สอนชี้แจงกติกาการนำเสนอ ระยะเวลาในการนำเสนอ ลำดับการนำเสนอ และซักถามความเข้าใจของผู้เรียน 2. ผู้สอนให้ตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานของกลุ่ม โดยนำเสนอในรูปแบบสื่อวีดิทัศน์ หรืออินโฟกราฟิก ประกอบการพูดอธิบาย 3. ผู้สอนให้ผู้เรียนกลุ่มอื่นๆซักถามให้ข้อคิดเห็น จากนั้นผู้สอนจึงให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ 4. ผู้สอนและผู้เรียนร่วมกันสรุปสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้จากการดำเนินโครงงาน และเชื่อมโยงสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้กับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของรายวิชา และเนื้อหารายวิชาที่เกี่ยวข้อง 5. ผู้สอนและผู้เรียนร่วมกันคัดเลือกผลงานที่โดดเด่นเพื่อนำแสดงต่อสาธารณะ โดยอาจเป็นการแสดงผลงานในระดับสถานศึกษา หรือชุมชน หรือในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับมุมมองจากบุคคลที่หลากหลายมากขึ้น และสามารถใช้เป็นประวัติผลงานของผู้เรียนได้
และสไลด์สุดท้ายนะครับก็เป็นการแนะนำแหล่งเรียนรู้นะครับโปรเจกต์ 14 นะครับซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะ รายวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับนะรับรองว่าคุณครูสามารถเลือกใช้ได้แน่นอนนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ สามารถสแกน QR Code ได้เลยครับ